สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็นะคะพาน้องมุกออกเดินเล่นนะคะค่ำๆ ไปแล้ว
ถือนวดถือตัวตัว
ไปแล้ว ไปไหนนั่น
ถือเนื้อถือตัว
ไม่เจอไปเจออันนั้นอีกแล้วบอก แล้วคันคันคัน ก็เดินเล่นได้ช่วงค่ำๆเพราะว่าช่วงนะช่วง อ่าบ่ายๆก็แดดร้อนนะคะ ช่วงนี้แหละกำลังดี
แหม
ไปเจอ ก็หากินต้นข่อยแถวนี้นะ ต้นข่อยแถวนี้เยอะนะคะ ดูตัวอ้วนกลมมาก <laughs> ตัวอ้วนกลมมากๆเลยนะคะ
แหม หก หกถอย วางไว้ วางไว้ วางไว้
หาเครือกินนะคะ แถวนี้เครือเยอะนะคะ เครือเยอะอยู่ต้นข่อยก็เยอะ เดินเล่นตอนเย็นๆดูท้องท้องโต ท้องใหญ่มากนะคะ
อย่ามากเลยครับกินต้นกล้วย
มา มาอึให้ มาอึให้นะคะทุกคนดู <laughs> เออทุกคนดูกัน
ถอย ถอยมา มา มา มาถอยมา
จะไปอย่างเดียวเลยนะ หันหน้าได้ก็จะไปอย่างเดียว
มามา
ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะ เดินได้แต่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนนะ ช่วงบ่ายๆ ช่วงห้าโมงก็ยังร้อนอยู่
หันหลังหันหลัง
คันนะคะ อาบน้ำเสร็จเมื่อตะกี้ก็คัน
แหม เขาพูดเขาน่าจะหักไง เน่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 มามา
เดี๋ยวสอบ
มา มาเข้ามา มามา มาเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แล้วนะคะ ค่อนข้างดื้อ โอ้ เดินไปใกล้ไม่ได้เลย <laughs> เดินไปใกล้ก็จะหนีอย่างเดียว อ่ะล้วงล้วงล้วงไปไกลๆล้วงไปไกลอ่ะเข้าไปเข้าไปมุดเข้าไปแล้วไปล้วงหาเครือมากินนะเถาอาเครือนะคะ
เสื้อแดงเสื้อแดง
เขาเรียกเครือแดงเหรอ มีเครือแดง
เสื้อเล็กเสื้อแดง เอาอะไรก็เอา
<laughs> นู่นนะคะได้มาอย่างเยอะ แล้วก็มี
โอ้ยไปไหนน่ะ โอ้ย
ไปแล้ว อ่ะตอนนี้ก็เดินอย่างเดียว
โอ้ยนี่ฮะ นี่ไหม โอ้ย ไอ โอ้ย
ควานพาเดินมาเยี่ยมบ้านฝรั่ง <laughs> เยี่ยมบ้านฝรั่งนะ
มันกินต้นไผ่ต้นไผ่หมดแล้ว
โอ้ยกินต้นไผ่จนหมดแล้ว ดู
ใจลำไยมันกินหมด
ดูใครใครกินต้นไผ่หนูหมดเนาะใครกินต้นไผ่น้องมุกหมด
โรยไป โรยไป โรยกลับบ้านเลย โรย ดูด้วย
ปะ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 กลับบ้านมืดแล้วปะ
โรยไป โรยไป โรยไปโรยไปโรยไปโอ้ยหันแรง
โอ้ยเนาะ
หันแรงดูทางตีไปเฮ้ย
ดู
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่นะได้ออกได้ออกมาเดินแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะกลับเท่าไหร่ แวะสุดทางนะคะกว่าจะกลับถึงบ้านก็แวะไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ก็จะมีกินแค่แถวนี้นะแถวอื่นก็จะไม่ค่อยมีแบบของของกินเท่าไหร่ไม่ค่อยมีแบบต้น ต้นหญ้าต้นเครือเท่าไหร่นะคะต้น อ่าต้นข่อยเนาะต้นข่อยกับ นู่นนะคะเครือ ก็นี่ก็คือ อ่าเป็นที่ของอนามัยที่ข้างๆบ้าน ก็ส่วนมากก็จะมีแค่ป่า <laughs> ก็จะเป็นเป็นที่รกร้างนะคะก็ไม่ค่อยมีคนมาทำอะไรเนาะนะคะ ก็จะเป็นป่าตรงนี้ก็
ไม่มีใครทำอะไรเดี๋ยวเขาจะมาวางท่อแล้ว
เนาะ
ไม่มีใครวะเขาจะมาวางท่อแล้ว ทันทัน
<laughs> ก็คันไปทั่ว
เดี๋ยว หาคะแนน หาคะแนนทำเสาถูให้น้องมุกถูนะครับผม
เดี๋ยวจะได้หาคะแนนทำเสาให้น้องมุกถูนะคะเพราะว่า
ตั้งตั้ง
อ่าตั้ง ตั้งฐานไว้แล้ว
ตั้งฐานไว้แล้วครับ
ตั้งฐานไว้แล้วแต่นะคะยังเหลือ ยังเหลืออีก
เหลือคะแนนซื้อปูนครับ
นะปูนกับหินนะคะ
ปูน หรือจะเอาทีแท็กลง
ช่วงคันๆก็จะได้ถูอยู่บ้านนะคะ
จะได้ดูกัน
จะได้ตัวดำๆนะสวยๆ ถูอยู่แถวนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามีเสาปูนนะคะมีเสาปูนเป็นรั้ว
บางทีจะมีตะบางบางต้นจะมีตะตะปูนะเฮ้ย
อืมบางต้นก็เขาที่เขาตีตะปูไว้ก็เดี๋ยวจะโดนตะปูเกาะเอานะคะเดี๋ยวเลือดไหล
เฮ้ย
ไปเลยกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวไปกลับบ้านแล้วเฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้วมืดแล้วนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราไปเดินข้างหน้าเขาดีกว่า
อืม อืม เออ
ดูนะคะ ทุ่งนา ดูท้องฟ้าสวยมาก <laughs> เอ้าไม่ให้เดินก่อนเหรอ อ่ะไปก่อนเลยงั้น
เออ
ไปก่อนเลยน้องมุกว่าไม่ให้เดินก่อนนะไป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 เดี๋ยวเสาเสาไฟฟ้าไม่เอาไม่เอา
ชอบรังเก
เอา คนจะเดินก็มา
ไปเดินโกน
อ่ะ คนจะเดินก็นะคะมาหากินหญ้ามาเล็มหญ้า
ไปไปไป
เล็มหญ้าตรงอื้อตัวเองนั่นแหละ ไม่อยากเข้าบ้านก็เล็มไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่อยากเข้าบ้านนะ
เออ เออ
นิดหน่อยก็เอานิดนิดหน่อยหน่อยก็เอานะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
มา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  ดูนะคะสาวสวยของเราเดินมานู่นแล้วนะอุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดินเร็วมาก
เลิศเลิศบ้านครับผม
อ่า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 ขังไว้ขังไว้ขังไว้
มาไปนะไปนะ
ขังไว้ขังไว้ขังไว้
มา มาไปนะ
อ่าเลี้ยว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 
มามา มา
ไปไม่ถูกทางซะแล้วนะตอนนี้
มามามาไอ้ชอบขึ้นมา มา มา
นี่ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ รู้ด้วยหนูจะอยู่ตรงนี้นะหนูจะอยู่ตรงนี้ <laughs> หนูจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ถอยมาถอยถอยก่อนถอย
อาบน้ำต่อ นะ
ขัดที่ถูกไปออก
ไปถูขี้ใครออกแล้วก็กลับมาอาบน้ำนะคะ
เอ๊ะมานี่มา มามา
สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะคะ